สวัสดีครับมาพบกับอาหยีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผม วันนี้ช่วงนี้ก็อากาศ เริ่มเย็นเริ่มหนาวกันแล้วนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมลูกค้าที่น่ารักของผมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมก็มีออเดอร์นะครับ มีออเดอร์ส่งไต้หวันนะครับผม วันนี้มีออเดอร์ส่งไต้หวันนะครับ ก็ ส่งไต้หวันทั้งหมดก็มี มีนีโอแฮร์สี่ขวดนะครับ แล้วก็แฮร์เมตโต้สี่ขวดนะครับ ผมก็เลยแถมแชมพูให้เขาไปนะครับเลยแถมแชมพูเฮอร์เมตโต้ให้เขาไปนะครับ นะครับ ทั้งหมดแปดขวดนี้ส่งไต้หวันนะครับ เดี๋ยวยังไง ผมมาแพ็คของก่อนนะครับ ก็ห่อเสร็จแล้วครับผม นะครับ เดี๋ยวยังไงผมไปส่งของก่อนนะครับ ส่งไปประเทศไต้หวันนะครับ รอบนี้นะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ไปส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับบิล ส่งไปไต้หวันนะครับผม ส่งที่ไปรษณีย์นะครับผม บางคนอาจสงสัยนะครับว่าส่งไปไต้หวันนี่ราคาเท่าไหร่นะครับ ทั้งหมดมันมีแปดขวดนะครับผม มันขึ้นอยู่กับน้ำหนักนะครับ รอบนี้ก็ราคา ส่งลงทะเบียนทางอากาศนะครับ ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หกร้อยห้าสิบ บาท ลงทะเบียนทางอากาศส่งไปไต้หวันนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากจะ ให้อาหยีส่งไปที่ต่างประเทศก็บอกได้นะครับผม ยังไงก็ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ช่วงนี้ยิ่งมีโควิดสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนเข้ามาด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับ แล้วพบกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ